ท้ายเข้ามาห้ามเดินต่อเลยนะให้เขาเดินพ้นมาก่อน พิธีการอะไรต่างๆเดี๋ยวครูออยจะครูชยุทธจะช่วยดูแลครับตรงนี้ไม่ครบก็ให้แขกนั่งก่อนเนาะเจ้าภาพก็ยืนเรียงก่อนก็ได้ส่วนเราจะนั่งอยู่โซนนี้เนาะ
รายการแล้วเราจะเปิดคลิป
สื่อมัลติมีเดีย เด็กหลงวัด
วันนี้มาต้อนรับโรงเรียนสามชุกและก็โรงเรียนวัดสุทธิวรารามค่ะ
ความพร้อมขนาดไหน
ความพร้อมนี่เต็ม10ให้ล้านนะคะพร้อมมากโรงเรียนเราไม่เคยไม่พร้อมอยู่แล้ว
ดูเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆพร้อมไหม
เพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันมากเลยค่ะดูจากหน้าตาสดใสกันตั้งแต่เช้าเนี่ยพร้อมต้อนรับมากๆเลยค่ะ เรามาเนิ่นนาน คือเราเนี่ยยิ้มง่ายไม่สวย เรามีความเป็นกันเองค่ะ เรา entertain โรงเรียนอื่นดีสุดๆ แล้วโรงเรียนเราเนี่ยไม่น้อยหน้าโรงเรียนอื่นแน่นอนค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะมาศึกษาดูงานกันเยอะๆนะคะ แล้วโรงเรียนเราเนี่ยมี การแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็สันทนาการกันเยอะแยะมากเลยค่ะ
เรื่องความพร้อมมากค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กวัดสุทธิวรารามมาโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
แพนกล้องไปหาเขา
สวัสดีครับ ผม มาจากโรงเรียนวัดสุทธินะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริวาพรทิพย์สุวรรณ เป็นประธานคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ
วันนี้พาใครมาบ้างครับ
วันนี้พาเพื่อนๆสภานักเรียนมาศึกษาดูงานที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ค่ะ
ความคาดหวัง
ก็หวังว่าจะได้มิตรภาพที่ดี แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้งานสภากันค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้ค่ะ
ตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผมยกย่องเองนะว่าสามชุกนี่เป็นเบอร์หนึ่งของ ภาคกลางและภาคตะวันออก แล้วก็เป็นสภาระดับต้นแบบระดับประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับวัดสุทธิวรารามนะครับ ติดใจขอดูเบิ้ล
ไปรับชมเบื้องหลังการแสดงที่เต็มไปด้วยสีสันและพลัง ช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวของน้องๆ
รักให้มันอยู่ไปนาน ก็สืบสานต่อครับ ผมก็ พูดได้เลยว่าก็สอนน้องๆมาใน